สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ กลับมาพบกับวิทยาสัประยุทธ์ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับกับโจทย์ขนภูเขาแก้วขึ้นเขาลงห้วยซึ่งกติกาในวันนี้น้องๆจะต้องทำการเข็นรถเข็นที่มีแก้ววางซ้อนกันถึง20ใบผ่านสนามวิบากให้ทันเวลา3นาทีหากแก้วตั้งตรงหรือไม่แตกจะได้รับใบละ1คะแนนและน้องๆมีสิทธิการแข่งขันทั้งสิ้น3ครั้งและมีแก้วให้ทั้งสิ้นเพียง30ใบครับ ซึ่งทีมจากโรงเรียนดาราสมุทรก็จะเป็นทีมแรกในการสับประยุทธ์ครับ ซึ่งกลไกของพวกเขานั้นอาศัยน้ำซึ่งอยู่ในท่อเป็นตัวรักษาระดับสมดุลช่วยรักษาถาดแก้วไม่ให้เอียงและล้มลงมานั่นเองครับ และตอนนี้พวกเขาก็ได้เตรียมตัวจัดเรียงแก้วครับซึ่งจะต้องทำการวางซ้อนกัน4ชั้นเป็นรูปแบบเดียวกันทั้ง2ทีมนั่นเองครับ
พร้อม
มาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่
จับไปยืดครับไปครับจับเวลา
พันใจเย็นนะพันค่อยๆพันขึ้นก่อนนะ โอเค
ตอนนี้ยังทรงอยู่ตอนนี้ยังทรงอยู่
อ่ะ
นี่โอเคนะฮะ
ดึงยาวดึงยาว
ค่อยๆ
ดึงเลย
นี่รักษาระดับด้วยการเข็นนะฮะ
ซึ่งอุปสรรคแรกที่จะต้องเจอนั่นก็คือทางลาดชันขึ้นลงซึ่งการรักษาระดับนี้ยังคงทำได้ดีทีเดียวครับ
ไปเรื่อยๆ
มีโอกาสตกแตกได้เสมอเลยนะฮะตอนนี้นะฮะเอาละครับ
พันพอ
จะแย่แล้วครับ
พันพอพอดึงพอดึงพอดึงดึงเลยดึงดิ
เบาๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ลงเลย
ค่อยๆนะ
ต้องเป็นฝั่งปอลงก่อนนะ
พอลง200นี่เทเลยนะฮะ
แต่ดูเหมือนว่าทางลงนี้รถจะเอียงมาทางด้านขวานะครับไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่
ล้อกำลังเดินทางเบี้ยวอยู่นะฮะ
หลอกให้เขาหัวล้อก็ไม่ได้
ระวังนะระวังระวัง
นุ่มนวลมากจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับนุ่มนวลมาก
โอ้โหและในที่สุดแก้วก็ตกลงมาอย่างน่าเสียดายครับซึ่งแก้วที่ยังไม่แตกนี่ก็สามารถนำไปใช้ในครั้งต่อไปได้แต่หัวหน้าทีมนี่ดูจะเสียดายมากๆเลยครับซึ่งจากการทรงตัวในขณะลงทางลาดนั้นรถก็เกิดเอียงมาทางด้านขวาทำให้แก้วที่วางอยู่นี่ลื่นและตกลงมาอย่างที่เห็นน่าเสียดายมากๆครับ
23 ใบนะครับหายไปแล้ว7นะครับ
ซึ่งแก้วอีก 23 ใบที่เหลือนั้นน้องๆก็ยังสามารถนำกลับมาทำการทดลองได้อีก2ครั้งซึ่งเมื่อสักครู่พวกเขาก็สามารถเข็นไปจนจบเส้นชัยได้แต่เพื่อ 20 คะแนนเต็มจึงตัดสินใจเริ่มใหม่นั่นเองครับโดยน้องๆนี่เลือกใช้มวลเล็กๆมาถ่วงเอาไว้ด้านบนซะด้วยครับเพื่อปรับสมดุลให้ถาดด้านบนนี่อยู่ในแนวระนาบนั่นเอง
ติดเทปกาวกันไว้ไหม
รอบสอง
1 2 3เย้
ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้จะทำให้พวกเขาทำสำเร็จหรือไม่
สับประยุทธ์ครับ
ตอนนี้ยัง balance อยู่ค่อยๆนะค่อยๆ
และสมาธิทั้งหมดนี่ต้องจับจ้องไปที่แก้วแล้วครับและทั้ง3คนก็ต้องทำงานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีด้วย
พันดึงพันดึง
พัน
พันดึงดึงอีก
อย่าเพิ่งมาอีกนิด
ตอนนี้สมดุลนี่ถือว่าดีทีเดียวครับและน่าจะมีลุ้น20คะแนนเต็มหากน้องๆนี่ทำทันเวลา3นาทีนั่นเอง
ใจเย็น
ขึ้นหน้ามาล้อหนึ่งแล้วนะครับ
ปอดึง
ปอ
เขามองไม่เห็นนะตรงเนี้ยใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
โอ้
พันเร็ว
ใจเย็น
เอาละครับ
ใจเย็น
ยังได้นะฮะยังได้นะครับแล้ว
ใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
ลงมาจังหวะเดิมจะโดนอีกไหมจะโดนอีกไหมจังหวะเดิม
ได้ได้
เอาลงพื้นแล้วครับโอ้โห
เอาละครับแหมในที่สุดนี่ก็ผ่านจุดที่แก้วตกเมื่อตะกี้ไปได้แล้วเลยครับ
นั่นนะฮะ
คอยดึง
ค่อย
คราวนี้น้องๆนี่จะต้องเจอกับลูกระนาดอีก2ลูกด้วยกันครับ
ครับตอนนี้ท่านุ่มพิมนี่ทุ่มเทเต็ม
นี่นะ สองสาม
ที่เลยนะฮะ
ใจเย็นนะใจเย็น
และ เดินไปหน้าสองเดินก็ ผ่านไปแล้วครับ
ตรงนี้
คราวนี้มาถึงอุปสรรคต่อไปกับเวลาที่เหลืออีก1นาทีกว่าๆครับคุณผู้ชม
หินนะฮะ
โอเค
เอาแล้วครับลงไปสองล้อแล้วนะฮะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหล้อไม่หมุนนะฮะตอนนี้ล้อลากกับก้อนหินเลยนะครับ
โอ๊ย
โอ้โหคุณผู้ชมครับน่าเสียดายมากๆเพราะรถที่เคลื่อนผ่านสนามหินนั้นเกิดอาการโยกเยกเล็กน้อยซึ่งทำให้แก้วนี่เกิดการขยับและก็ตกลงมาทันทีและสาเหตุหนึ่งนี่ก็มาจากยางที่เป็นเส้นเล็กและแข็งจนเกินไปเมื่อสัมผัสกับสนามหินจึงเกิดการกระเด้งขึ้นมากกว่าที่ใช้ยางเส้นใหญ่และใช้ลมน้อยนั่นเองครับซึ่งตอนนี้น้องๆนี่เหลืออีกเพียง1ครั้งเท่านั้นกับแก้วที่เหลืออยู่เพียง17ใบเพื่อรุ้นรับ17คะแนนก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขาให้ทำสำเร็จให้ได้ด้วยนะครับ
ไปครับ
เริ่มแล้วครับกับการแข่งขันในรอบสุดท้ายซึ่งแก้วที่เหลือน้อยนี่อาจจะทำให้ง่ายกว่าเดิมก็เป็นได้
ตรงนี้ดึงเลยตรงนี้ดึงเลย
ดึงเลยดึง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  balance มาดึง
ลุยไปเลยลุยไปเลยเฮ้ยเอียงแล้วนะครับเอียงโอ้โห
ดึงเลย ไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุด
ต่อ
แม่แต่สะดุดเพียงเล็กน้อยแก้วชั้นบนนี้ก็ล้มลงมาอีกแล้วเหรอครับแต่เวลาที่ยังเหลืออยู่นี่พวกเขาก็เดินหน้าต่อไป
กดหลังครับกดหลังครับกดหลังครับ
ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆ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 
หน้ายกไว้ครับหน้ายกไว้ครับเอ็นหน้าอีกแล้วนะครับตอนนี้เอ็นหน้าอีกแล้วนะครับ
ดูเหมือนว่าถาดโฟมนี่จะเอ็นไปข้างหน้าไม่รู้จะมีผลหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
10 30
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ
11 ไปแล้วครับโอ้โหโอ้โห และ
อ้าวคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าถาดโฟมนี่จะเสียสมดุลไปแล้วนะครับและไม่ยอมดีดตัวกลับขึ้นมาซะด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับแต่น้องๆนี่ก็พยายามจะพยุงแก้วที่เหลือไปให้ถึงเส้นชัยให้ทันเวลาเพราะตอนนี้นี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ โดยแก้วที่เราจะนับคะแนนนั้นจะต้องเป็นแก้วที่ตั้งอยู่ปกติเท่านั้นนะครับ
หยุดเวลาครับ
ซึ่งน้องๆนี่ดูเหมือนว่าจะเสียดายกับผลการทดลองเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเมื่อตรวจสอบและพบว่าแก้วที่ตั้งตรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ของดาราสมุทรนั้นมีเพียง1ใบเท่านั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าพวกเขาทำเวลาได้ทันหรือไม่
มาดูเวลากันนะครับและเวลาที่ใช้ไปในรอบสุดท้ายนะครับใช้ไปทั้งหมดคือ2 นาที 50 วินาทีครับ1คะแนน
แหมถึงจะได้รับไปเพียง1คะแนนก็ไม่ต้องเสียใจไปครับน้องๆยังสามารถลุ้นกับคะแนนในส่วนอื่นๆได้อีกครับคราวนี้ลองมาดูทางฝั่งศรีกนวลจังหวัดขอนแก่นกับหัวหน้าทีมอย่างพี่นุ้ยกันบ้างกับกลไกที่อาศัยมวลถ่วงขนาดใหญ่เพื่อรักษาสมดุลโดยใช้โชคลมรับแรงกระแทกเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนนั่นเอง ซึ่งพวกเขามีโอกาสทดลองได้3ครั้งกับแก้วทั้งหมด30ใบมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้ว สับประยุทธ์ครับ
ไปใจเย็นๆทุกคน
เริ่มได้แล้วครับกับการสับประยุทธ์ของทีมสีส้มซึ่งจุดเด่นของพวกเขานี่ให้สังเกตที่มวลถ่วงด้านล่างให้ดีๆครับ
เร็ว
แกนทำงานแล้ว
ขึ้นมา
โอ้
นะครับ
เลยเร่งได้เร่ง
ยงานดี
แกนทำงานแล้ว
ได้เร่ง
มากอุ้ยตาย
นะครับ
ได้
ตายตาย
ซึ่งเมื่อผ่านบริเวณที่เอียงและลาดชันมวลนี้จะคอยปรับสมดุลให้ถาดนี้กลับมาตั้งตรงได้ตามปกตินั่นเอง
ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
กำลังดีมากพี่ปลื้มปริ่มมากตรงนี้
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร่งได้เร่งได้มาเรื่อยๆเรื่อย
อย่าทำลายขวัญน้องฮะ
เบาๆนะเบาๆนะ
อย่าหยุดเบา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 ทุกคนเบา
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะผ่านจุดที่ยากจุดนี้ไปได้หรือไม่
กำลังจะขึ้น
ขึ้นนะ เบาๆ
เนินสองนะ
เนิน
เบา
ฮะ
เนิน
โอ้โหผ่านเนินเล็กไปแล้วนะครับ
โอ๊ ย
แล้วกำลังจะลงเนินใหญ่นะฮะเอาละครับ
ซึ่งตอนนี้รถเข็นนั้นก็มาได้เรื่อยๆเลยครับและแก้วก็ยังเป็นปกติอยู่เลยครับ
น้องแซกยังลื่นเลยนะครับหินนี้นะครับ
ค่อยๆ
ล้อใหญ่มีผลจริงๆนะฮะ
แต่ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะทำได้ทันเวลาหรือไม่
กระแทกแล้วนะครับกระแทกแล้วนะครับ
ขึ้นได้แล้ว
และล้อหลังกำลังจะลงหินครับอุปสรรคอันนี้สำคัญมากเลยฮะ
อ่ะระวังค่อยๆค่อยๆหยอดจับดึงดึงอ๋อโอเค
ไอ้ระวังนะ
เออ
ระวังระวังระวัง
ล้อหลังใหญ่นิ่มมากเลยนะครับตอนนี้
ไทยไทยไทย ช้าไทยช้าช้าช้า
ทรงตัวดีมากแต่ ดอกยางรองเท้าน้องมีปัญหานิดนึง
ซึ่งจุดที่ยากที่สุดนี้ก็คือทางโค้งลาดชันด้านหน้านี้แล้วนั่นเองครับเพราะโค้งนี้นี่มีการรับมุมเอียงซะด้วย
เลี้ยวจุดเลี้ยวนิดนึง
ขึ้นมาขึ้นมาเลี้ยวนะไอ้มาไอ้มา
เลี้ยวเลี้ยว
ไอ้มา ไตเติ้ลหยุดหน่อยหยุดหน่อย
ดีมากดีมาก
หยุดหน่อย
อย่าไปกดดันอย่าไปกดดัน
และเวลาในตอนนี้นี่ก็เหลือไม่ถึง20วินาทีแล้วแหละครับกับทางช่วงสุดท้ายจะทำได้หรือไม่
สองอย่าไปกดดัน
ยัง20 อยู่เลยนะฮะเอาละครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบแก้วที่วางอยู่ปกติมาโดยตลอดนั้นตกลงมาอย่างน่าเสียดายทีเดียวครับซึ่งต้องบอกว่าทางโค้งและเอียงแบบนี้ไม่ง่ายเลยครับที่จะรักษาการทรงตัวได้ตามปกติจึงน่าเสียดายมากๆที่ทำไม่สำเร็จในครั้งแรกนี้ครับเมื่อสักครู่นี้แก้วที่แตกไปทั้งสิ้น6ใบก็ทำให้เขานี่เหลือแก้วอยู่เพียง24ใบซึ่งก็ยังสามารถนำมาเรียงและลุ้นคะแนนเต็มได้อยู่ครับ
ไปครับเชิญฮะจับเวลา
มาขึ้นมาเร่งได้เร่งได้เร่งเลยเร่งเลยไอ้
ซึ่งในครั้งนี้นี่ก็สามารถผ่านอุปสรรคในจุดที่ 1 2 และ 3 ได้อย่างสบายเช่นเคยซึ่งก็ต้องยกประโยชน์ให้กับตุ้มน้ำหนักและโช้คลมที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวครับ และตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ยากที่สุดที่พวกเขาไม่สามารถผ่านไปได้เมื่อสักครู่นั่นเอง
ไอ้นั่นเบาๆเบาๆ
ไอ้เบาๆ
ล้อเริ่มหักได้เลยฮะพี่มีความรู้สึกล้อหน้าหักได้เลย ค่อยๆค่อยต้องค่อยมาก
20วิครับ
20
19
เวลา 20 วินาทีที่เหลือพวกเขาจะทำได้หรือไม่
เรามากันไวมากจริง
4 3 12
เบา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 
11อะไรอะ
10
ไวไปไหม
9 8
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
7 6 5
ไปเลยไปเลยไปเลย
3
ไปเลยไปเลยไปเลย
1หมดเวลา
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูเหมือนพี่นุ้ยและน้องๆนี่จะดีใจกันไปแล้วครับแต่ตามกติกาของเรานั้นรถเข็นของน้องๆนั้นจะต้องผ่านจุดนี้ไปได้ทั้งคันถึงจะทำการหยุดเวลาและรับคะแนนนั่นเองและเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นตามติดมาเลยครับ จากอาการดีใจดังกล่าวนี่ทำให้แก้วซึ่งอยู่บนถาดที่สั่นสะเทือนตกลงมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
สีกระนวล สู้
ทำให้ครั้งสุดท้ายนี้พวกเขาเหลือแก้วเพียง 16 ใบและมีโอกาสลุ้นรับคะแนนได้มากที่สุดเพียง 16 คะแนนเท่านั้นพวกเขาจะทำได้หรือไม่
สับประยุทธ์ครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยจ้า ไปเลยจ้า
และในการทดลองครั้งสุดท้ายกลไกของพวกเขานี่ก็ยังทำงานและรักษาระดับการทรงตัวได้เป็นอย่างดีและแก้วที่เหลือจำนวนน้อยลงนั้นก็น่าจะช่วยให้เขาทำงานง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับ
ผ่านไปแล้วครับหินครับเหลือโค้งสุดท้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
โค้งหินเลยนะครับโค้ง
เดียวโค้งเดียว
เบาเบาไอ้เบา
ยังเหลืออีก1 นาที 20ครับ
เดี๋ยวแล้วนะ
เวลา1 นาทีกับ 20 วินาทีที่เหลือก็น่าจะมากพอในการประคองแก้วทั้ง 16 ใบนี้ไปได้ทันเวลาแน่นอนเลยครับ
ถ้าทำได้
ล้อหน้า
แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้
และโค้งนี้
ให้กดด้วย
โค้งนี้จะผ่านได้หรือไม่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เข้าสู่แนวตรงสุดท้ายแล้วนะครับ
ไอ้ระวังระวังนะ
ระวังไหลระวังไหล
เอียงนะครับ
40 วินาทีนะฮะ
40 วิครับ
มีเวลาเยอะทุกคนมีเวลาเยอะ
ชิวๆเลยนะ
เบาเบาเบา
จากระวัง ลงหน้าลง
9 และ 3วิยังได้เลย
หน้าลงแล้ว
โอ๊ยตายคุณพระ
30 วินาทีครับ
โอเคโอเค
อย่าเพิ่งใจเย็นๆทุกคน
หลังลง
และล้อสุดท้าย ผ่านครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับในที่สุดก็เป็นไปตามคาดพวกเขาสามารถทำได้ทันเวลาและรักษาแก้วทั้ง 16 ใบนี้ให้เข้าเส้นชัยไปได้อย่างสมบูรณ์รับคะแนนไปทั้งสิ้น 16 คะแนนต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องๆ และตอนนี้คงจะต้องมาลุ้นกับคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของโรงเรียนดาราสมุทรนะครับชอบใจที่เขาใช้น้ำนะครับวัสดุที่หาง่ายโดยทั่วไปแต่ว่าอาจจะมีข้อติดขัดในเรื่องของกลไกที่เขามาใช้นิดนึงนะครับสังเกตว่าในการทดลองเนี่ย มีการติดขัดในส่วนของโฟมนะครับซึ่งใช้ในการลอยน้ำเนี่ยนะครับศรีกนวลวิทยาคมนะครับใช้กลไกของตุ้มน้ำหนักนะครับถ่วงน้ำหนักนะแล้วก็มีกลไกของ ใช้โชคลมนะซึ่งตรงนั้นมีความแม่นยำและแน่นอนกว่าในส่วนของน้ำที่มีการติดขัดนะครับ
วันนี้เนี่ยทั้งสองทีมต้องถือว่านำเสนอได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับทางด้านดาราสมุทรเนี่ยเขามีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วชัดเจนแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นทีมที่มีการนำเสนอได้ใกล้เคียงกับดาราสมุทรมาก มีพัฒนาการที่โดดเด่นแล้วก็รวดเร็วมากนะครับซึ่งก็คือสีกระนวลวันนี้นะครับต้องขอปรบมือชื่นชมจริงๆเลยกับการนำเสนอที่เก่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ด้านแนวคิดเนี่ย ดาราสมุทรวันนี้จริงๆน้องทำหลายๆอย่างได้ดีนะครับแต่ถ้าจะแนะนำให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะมองส่วนอะไรต่างๆเพิ่มเติมนิดนึงอย่างเช่นน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องการรักษาระดับเพราะว่ามันมีความดันเท่ากันใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราใส่เรื่องความหน่วงเข้าไปด้วยก็คือใช้น้ำมันอย่างเช่นพวกโชคอะไรพวกนี้เขาจะใช้น้ำมันอยู่แล้วถ้าเกิดปรับมาใช้พวกนี้มันก็จะดีเข้าไปอีกใช่ไหมฮะทางสีกระนวลเนี่ยกลไกตรงนี้เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะฮะลักษณะของโชคที่เราใส่เข้าไปป้องกันไม่ให้มันสั่นไปสั่นมาเนี่ยทำให้คิดถึงอีกอันหนึ่งที่เรามีไจโรสโคปใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำเนี่ยมันมีจานหมุนอยู่แล้วมันก็รักษาการหมุนเนี่ย ทิศทางการวางแนวของมันเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนพอเห็นของน้องตรงนี้เนี่ยทำให้คิดถึงตรงนั้นว่าเอ้ยถ้าเกิดเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปได้ในระบบเนี่ยทุกอย่างจะมั่นคงมากๆและจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นทีมใดจะสามารถคว้า1คะแนนไปได้ก่อนกัน
หนึ่งทีมครับที่คว้า1คะแนนเก็บสะสมไปก่อนนะครับสำหรับรอบสุดท้ายแบบพบกันหมด4ทีมนะครับ และก็จะมีโอกาสมากขึ้นไปด้วยนะฮะสำหรับการคว้าแชมป์ระดับประเทศนะครับ และทีมนั้นก็คือ โรงเรียน ศรีกระนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นครับ วิทยาสัประยุทธ์ก็ทำสำเร็จนะฮะรับไปก่อนครับ1คะแนน ยินดีด้วยนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนดาราสมุทรครับวันนี้ทำได้ดีมากในช่วงแรกนะฮะไปพลาดตรงการทดลองเนาะขอบคุณมากครับศรีกนวลแล้วครับวันนี้เป็นยังไงฮะ
วันนี้ก็ดีใจค่ะ ก็ได้หนึ่งแต้มไปก่อนแล้ว รอบต่อๆไปเราจะได้ไม่ต้องซีเรียสมาก
เดี๋ยวเหลืออีก2รอบนะถ้าไม่ซีเรียสเหลือคะแนนเดียว
ค่ะ
ไม่น่าเข้ารอบนะ เหลือจริงใจระดับประเทศ ต้องซีเรียสต่อต้องซีเรียสต่อนะแต่ว่าวันนี้สบายใจโล่งใจไปหนึ่งเปราะแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ
ค่ะ
และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัด True Move H 3G Plus ไทยประกันชีวิตและเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ด้วยครับ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรในวันนี้นะครับจากรายการขอบฟ้าผ้าไทยนะครับ Story Collection และ Dark ด้วยนะครับ ปิดท้ายตรงนี้อยากจะแนะนำสำหรับสสวทเขาได้เปิดโอกาสแล้วนะครับให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับเข้ามารับทุนการศึกษานะครับในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับระดับปริญญาโทนะฮะใครที่สนใจทุนนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับและรีบสมัครเข้ามาครับเพราะว่าหมดเขต 20 ธันวาคมนี้แล้วนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 02-335-5222 นะครับส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านครับ แล้วทั้งหัวหน้าทีมเดี๋ยวต้องเจอกันอีกในรอบต่อไปนะฮะมีการพบกันหมดยังแข่งอีก 2 รอบติดตามสัปดาห์หน้าครับวันนี้วิทยาสัพยุทธ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆจากโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมที่รับไปก่อน1คะแนนครับและน้องๆจากดาราสมุทรก็ยังมีโอกาสลุ้นคะแนนกับการแข่งขันอีก2นัดที่เหลือเชื่อครับว่าจะต้องเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากทีเดียวครับสัปดาห์หน้าพบกับการแข่งขันระหว่างทีมแกลงวิทยาสถาวรกับจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีกับโจทย์สุดยากของเราหย่อนลูกไฟข้ามกำแพงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ